สวัสดีครับ BMAT Daily นะครับ ตอนที่ สิบสี่ แล้วเนาะนะครับ เราจะไปต่อกันอีก สอง ข้อนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด นะครับสองข้อนี้ไม่ยากนะครับทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ข้อนี้เนาะเขาบอกว่า T เนี่ยเป็นลูกชายของ Z แล้วก็ Z กับ J เนี่ยเป็นพี่สาวน้องสาวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของโจทย์ประเภทนี้คือ หนึ่ง จะต้องมีเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช่ไหมครับ มีเพศชายกับเพศหญิงเนาะแล้วก็สองก็คือมีเครือญาติเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นพี่น้องกันหรือเป็นพ่อแม่กันหรือเป็นลูกกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีการวาดเนาะอาจารย์จะวาดเขาเรียกว่าไดอะแกรมขึ้นมาช่วยเป็นโจทย์แบบ Visual Thinking นะครับเขาบอกว่า T เนี่ยเป็นลูกชายของ Z เพราะฉะนั้นเราก็มี Z อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มี T อยู่ข้างล่าง สมมุติว่าข้างบนเนี่ยคือคนอายุมากแล้วข้างล่างคืออายุน้อยนะครับ ซึ่งมันก็จะลิงก์กันอย่างนี้ เราก็บอกว่าเป็นลูกชายใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นเพศชายนะครับ ส่วน Z ตอนนี้ยังไม่รู้ statement แรกเนาะ T เป็นลูกชายของ Z เรายังไม่รู้ว่า Z เป็นพ่อหรือแม่นะครับ คราวนี้อันที่สอง Z กับ J เป็น sister กันอ่าเพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว Z กับ J จะต้องอยู่ระดับเดียวกันนะครับ เพราะว่าการเป็น sister คือพี่น้องกันมันต้องอยู่ในระดับเดียวกัน ก็คือรุ่น generation เดียวกัน และก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่เนาะใช้เครื่องหมายเป็นตัวนี้นะครับ ผู้หญิงเนาะนะครับ แล้วก็เพศชายก็ใช้เครื่องหมายด้านล่าง คราวนี้เสร็จไปสองแล้วเนาะ R เนี่ยเป็น mother of J แสดงว่า R ก็คืออีก generation หนึ่งเนาะ R เนี่ยจะเป็นแม่ของ J เพราะนั้นอาจารย์ก็จะลากขึ้นมา นี่ R R ก็เป็นผู้หญิงเนาะ R เป็นเป็น mother of J แล้วอย่าลืมว่า R ก็ต้องเป็น mother of Z ด้วยใช่ไหมเนี่ยจะเป็นแม่ของคนนี้ด้วยเพราะว่าสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันไงนะครับอ่ะสุดท้าย S is the son of R R อยู่ข้างบนเนาะ S ก็จะเป็นลูกชายของ R เพราะนั้น S ต้องต้องอยู่เลเวลเดียวกับนะครับเลเวลเดียวกับ J กับ Z ลากให้ยาวๆเหมือนกันก็ได้นะครับเนี่ยก็จะมี S ซึ่ง S เนี่ยเป็น son ก็คือเป็นผู้ชายอ่าเพราะนั้นถ้าเราสรุปเนาะก็คือ Z J S เนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับเป็นหญิงสองชายหนึ่ง R เนี่ยเป็นคุณแม่นะครับแล้วก็ส่วน T เนี่ยนะครับเป็นลูกชายของ Z ซึ่งถ้าถามดูเครือญาติก็คือ T ก็จะเป็นหลานของ R นั่นเองเพราะมันข้ามสอง generation เนาะนะครับคราวนี้เขาถามว่าข้อใดถูก T and J are cousins cousins คือลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องก็คือต้องเป็นลูกของป้าหรือลูกของลุงนะครับหรือลูกของน้าลูกของอาแต่ว่า T กับ J เนี่ยเขาไม่ได้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาเป็นป้ากับลุงกันใช่ไหมเนี่ยเป็นป้าไม่ใช่ลุงเนาะเป็นป้ากันของคนนี้เพราะนั้นเป็น cousin เนี่ยไม่ใช่นะครับผิด S and J are sister ผิด เพราะว่า S เป็นผู้ชาย J เป็นผู้หญิงจะมาเป็น sister กันได้ไงไม่ได้นะครับ นี้มันเหมือนตัว G นิดหนึ่งนะอาจารย์ปรับใหม่เป็นตัว S อ่ะนะครับ ก็ผิด J เป็นคุณลุงทางฝั่งแม่ของ T นะ J เนี่ยเป็นคุณลุงทางฝั่งแม่ของ T ผิดเพราะอะไร เพราะ J เป็นเพศหญิง J จะเป็นลุงได้ไง นี่ไงใช่ไหมครับ เขาบอกว่า J เป็น uncle uncle ไม่ได้ เพราะว่า J ต้องเป็น aunt เนาะคราวนี้เขาบอกว่า S เนี่ยเป็นคุณลุงของ T คุณลุงทางฝั่งแม่ก็คือเป็นคุณเป็นคุณ R เป็น R นะขึ้นอยู่กับอายุมากกว่าน้อยกว่าเนาะ maternal uncle of T เป็นไปได้นี่ไงเนี่ยเห็นไหม S กับ T เขาเป็นคนละเลเวลกัน แล้วก็เป็นเพศชายก็เป็นลุงได้ เพราะนั้นข้อนี้เป็นลุงได้นะครับ ข้อจริงๆตอบข้อ D นี่แหละ เราดูข้อ R ก่อนให้มันผิดชัวร์ๆอ่ะข้อ E ไม่ใช่ข้อ R ข้อ E ก็บอก R เป็นเป็นคุณยายของ Z ซึ่งผิด เพราะว่า R เนี่ยเป็นคุณแม่นะครับ R เป็นคุณแม่ของ Z ถ้าจะเป็นคุณยายต้องเป็น R ต้องเป็นคุณยายของ T ซึ่งข้อนี้ก็คือผิด ก็ตอบข้อ D นะครับ Which of the following statements is correct นะครับ ก็ตอบข้อ D นะจบไปแล้วนะครับ ข้อแรกอย่างรวดเร็วเนาะเราไปต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า ชายคนหนึ่งชื่อจอห์นจอห์นเนี่ยชอบเล่นเกมก็คือยิงยิงปืนเข้าไปที่กระป๋อง เหมือนกับงานวัดอะที่มีกระป๋องตั้งอยู่เราปาลูกบอลนะครับแต่เปลี่ยนเป็นปืนแทน บางงานวัดก็มีปืนเนาะปืนลมเนี่ยยิงเข้าไปที่กระป๋องแล้วให้กระป๋องมันตกนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในรอบแรกเนี่ย first round เนี่ยเขาวาง สิบหก กระป๋องไว้บน shelf คือบนหิ้งเนาะแล้วก็ทำตกลงมา แปด ใบนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเขียนเป็นรอบๆนะนะครับ อันนี้คือรอบที่หนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะมีรอบอื่นรอบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ตอนเริ่มเนี่ยเริ่มที่ สิบหก ใบนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าทำตกไป แปด ใบ ซึ่ง สาม ใบเนี่ยนะครับสามใบในนั้นเนี่ย damage damage ก็คือมันพังอ่ะ มันยิงแรงมากแล้วมันพังก็คือไม่เอามาใช้ใหม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันเนี่ย lost เห็นไหมเนี่ยเขาบอก no longer be used ใช่ไหมครับสามอันนั้นคือพังไม่ใช้แล้ว one bottle is lost ก็คือหายไป เพราะฉะนั้นไอขวดเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นกระป๋องนะเป็นขวดเนี่ย มีอยู่ สี่ อันที่ใช้ไม่ได้ สาม อันนี้คือพัง อีกหนึ่งอันคือหายนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า he put the undamaged bottle back to the shelf before continue continue แสดงว่ามีรอบสองนะนี่รอบสองนะนะครับ สรุปแล้วมันตก แปด อันก็จริง แต่ว่าพังไป สาม หายไป หนึ่ง ก็จะต้องเหลืออีก สี่ อันที่ไม่เป็นไรก็เอาขึ้นมาวางใหม่ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเนี่ยรอบสองก็คือมีอยู่ สิบสอง อัน ใช่ไหมนะนะครับเนี่ยตรงนี้เนาะนะครับ อาจารย์ขอเขียนว่า สาม เนี่ย damage แล้วก็หนึ่งเนี่ย lost นะเพราะฉะนั้นก็คือมันหายไปสี่อันนั่นเองลบสี่ก็จะเหลือสิบสองคราวนี้พอรอบสองเนาะ in the second round นะครับเขาบอกว่า he shoot six times and miss fifty percent of this shot ยิงหกครั้งแต่ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยิงพลาดก็คือไม่โดนเลย เพราะนั้นคือโดนแค่สามครั้งนะครับ เพราะนั้นเราก็จะเขียนเขาว่าตรงนี้เนาะก็คือ hit เนี่ยนะครับเท่ากับสามครั้งนะครับเขาบอกว่าทุกๆช็อตที่ไม่พลาดนี่ condition ตรงนี้นะ he damaged two bottle every shot he doesn't miss ก็คือทุกๆช็อตที่ยิงไม่พลาดเนี่ยทำให้กระป๋องเนี่ยขวดเนี่ยไม่ใช่กระป๋องเนี่ยขวดพังนะพังที่สองอันเลยคือยิงปุ้มปุ๊บโดนเนี่ยแล้วก็พังไปสองอันเลย เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเนาะก็คือเหลือรอบสุดท้ายเท่าไหร่ไม่รู้แหละเหลือรอบสามเนี่ยอาจารย์ขอเขียนเนี่ยรอบสามไว้ล่วงหน้าเนาะเหลือเท่าไหร่ยังไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยหายไปหกหายไปหกเพราะอะไรก็เพราะว่าโดนสามครั้งครั้งหนึ่งทำทำลายไปสองอันก็จะหายไปหกนะครับแล้วเขาบอกว่านอกจากนี้มีสองอันที่ตกลงมาด้วยอ่าแต่นี่ไง he put up two new bottle คือยิงเนี่ยใช่ไหมสามครั้งเนี่ยมีอยู่หกอันที่พังแน่ๆแต่ทุกครั้งแต่ในสามครั้งเนี่ยมีสองอันที่ตกลงมาใช่ไหมครับสองอันเนี่ยเนาะใช้คำว่า fall แต่ว่าเขาก็เพิ่มนี่ไง replace นี่เอากลับกลับขึ้นไปวางใช่ไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาวางด้วยตกก็ตกไปเลยเอาอันใหม่ขึ้นมาวางเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ลบหกใช่ไหมครับนี่ลบสามลบหนึ่งนะนี่ลบหกนะครับหกอันพังสองอันตกเอาสองอันขึ้นไปแทนเพราะนั้นก็จะเหลืออยู่หกอันคราวนี้ in final round อ่ะรอบที่สามนี่คือรอบ final แล้วนะครับเขาบอกว่าจอห์นเนี่ยยิงพลาดทุกอันเลย miss all his shot นี่ตรงนี้นะเนี่ย miss all his shots in frustration ในในหลังจากนั้นเนี่ย in frustration คือความโกรธคือแบบเซ็งอ่ะยิงไปแล้วมันพลาดนะครับเขาก็เลยทำให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของขวดเนี่ยมันตกลงมาอ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็จะตกไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งในที่นี้ก็คือสามอันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะลบไปอีกสามสุดท้ายบนชั้นเนี่ยคนจะเหลือสาม bottle ซึ่งเขาก็ถามว่า how many bottle were left on the wall ก็คือสุดท้ายแล้วเหลือกี่ขวดที่อยู่บนกำแพงหลังจากครบทั้งสามรอบก็จะต้องตอบสามขวดนะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะเป็น puzzle ธรรมดานะครับค่อยๆแทนค่าอ่านภาษาอังกฤษดีๆอย่าให้พลาดว่าเอ๊ะอันนี้พังอันนี้ไม่พังอันนี้เอากลับขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับสุดท้ายจะได้คำตอบมาเนาะนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะทั้งหมดเก้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ